สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับ game rov ครับ ในโหมด Hook Wars เช่นเคยนะ รอบนี้ผมสุ่มได้ Alice นะครับ ทีมผมประกอบไปด้วย Violet นะ อ่า ใครอะ <laughs> เอลซู อ่า ทูเรน แล้วก็แอทริดนะครับ ปะลุย ฝั่งตรงข้ามก็ตามที่เห็นเนี่ย แม็กซ์ ติลี่ มาเกงก้า แคฟฟินี่ แล้วก็แวนนะครับ carry ไปสามเลยนะ ฝั่งตรงข้ามนะ มีแม็กที่คอยแทงได้หน่อยนะ แล้วก็มี เอ้า โอเคครับ เดี๋ยวเราออก เราเป็นสาย sup ใช่ไหมอ่ะ มา บอกเลยว่าโหมดนี้ อลิสนี่ช่วยกวนได้นะ กวนทีมฝั่งตรงข้ามได้ค่อนข้างดีเลยนะ อ่ะ มา กรี๊ด ได้เสียงของพี่เอกมาแล้วนะ ตอนนี้เราก็จริงๆที่ผมกลับมาเล่น rov เนี่ย ไม่ใช่อะไรนะทุกคนก็คือแบบจะมาเอา skin ของพี่เอกแค่นั้นเองครับ ตอนนี้ก็ได้ skin พี่เอกเรียบร้อยแล้วนะ ก็น่าจะเล่น game นี้อีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่ว่าก็เสียดาย skin เก่าๆที่ไม่ได้เก็บเหมือนกันนะ ช่วงที่หายไป ชอบ skin มากเลย skin ฟรี skin เก้าบาทอะไรแบบนี้ ไม่แน่ใจ skin เก้าบาทยังอยู่ไหม ชอบเติมอะไรแบบนี้มากนะครับ เติมกระปิดกระปอยแต่ว่าได้ skin มาใช้ก็โอเคอยู่อ่าตอนนี้นะครับทีมเรานำไปที่ เก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ ฝุ่นมันจับตรงนี้เดี๋ยวก่อนนะ เป่าแป๊บนึง โอเค ฝุ่นติดตรงหน้าจอตัวเลขนั้นพอดีเลย บังตรงตัวเลขเปอร์เซ็นต์พอดีครับ ตอนนี้เรานำอยู่นะ เดี๋ยวผมต้อง อืมโดนดึง โดนดึง โดนดึง ไม่ทันแล้วตุย ว่าจะออกคาถา คาถาฟ้าครับ ให้ slow กันแบบฝั่งตรงข้าม slow แล้ว slow อีกนะ จะได้ช่วยทีมได้เยอะครับ กวนๆทีมฝั่งตรงข้ามไปนะ โยนเม็ดพริกไปบ้างนะ ทำให้เพื่อนวิ่งเร็วบ้างแล้วก็ใช้ ulti นะครับ ในการ slow นะ ชะลอฝั่งตรงข้ามสักนิดนึง กวนไปเรื่อยๆครับ ระหว่างนั้นก็รอให้เพื่อนๆในทีมจู่โจมแล้วก็โจมตีกันไปนะ ยิ่งฝั่งตรงข้ามนี่มี carry ทั้งสามตัวนะ ก็จะบางนิดนึงนะครับ ฝั่งตรงข้ามนำไปแล้วว่ะ เฮ้ย โอเค เราตีตื้นได้ ตีเสมอได้นะ ตีได้บ้างนะครับ ไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไร ขอแค่ชนะพอนะ นี่ โดนไปหนึ่งดอก ตอนนี้ฝั่งเรานำนะครับ พยายามนำให้ไกลให้ห่างให้แบบ สุดลูกหูลูกตาไปเลยนะ ดึงมานี่ ทำไมผมถึงชอบเล่นโหมดนี้ใช่ไหม ใช้เวลาไม่เยอะครับ ทำคลิปสั้นดี ถ้าโหมดเอ่อ ถ้าเป็นโหมดอื่นมันจะต้องใช้เวลานิดนึงนะ ยิ่งโหมด สิบ วี สิบ นี่ครึ่งชั่วโมงกว่า เออ ต้องตัดตอนที่เราตุยไปด้วยนะครับ โอ้ยดูเลือดดิ เฮ้ เก็บเลือดก่อน ตอนนี้ก็ยี่สิบต่อยี่สิบนิดๆนะครับ เรานำ เราขึ้นเลขสามก่อนชาวบ้านเขา โอเค ดี สูสี สูสีนะ ดูแววแล้วสูสีครับ เฮ้ย โดนดึง หนีก่อนจ้า หนีเร็ว อย่าตามฉันมา ให้ฉันได้ใช้ชีวิตต่อไปเถอะ เอ้ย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  ดึงมานี่ต้อง ระวัง ต้องระแวงเพื่อนว่าจะดึงฝั่งตรงข้ามแล้วมายิงเราหรือเปล่า โอเค เอาได้คิวเฉยเลยอะ เฮ้ย สี่สิบสี่ แล้วฝั่งตรงข้าม ยี่สิบเจ็ด ครับ นำมา เยอะกว่าเก่าแล้ว เฮ้ย เกือบโดนดึง ดีนะ <laughs> เพื่อนโดนดึงไปก่อน เฮ้ย ช่วงนี้เราไม่ค่อยเจอคน เอ เอฟ เค นะ ถือว่าโอเคมากเลย ก่อนหน้านี้ที่เราเล่นไปเนี่ยเจอ เอ เอฟ เค เยอะมากครับ เฮ้ย แต่ก็ว่าคน เอ เอฟ เค ไม่ได้นะ เพราะว่าบางทีเขามีเขามีธุระในช่วงที่กำลังเล่นเกมพอดีอะไรแบบเนี้ย ผมก็เป็นไง เราไม่แน่ใจว่าแบบ เออ ทำไมชอบชอบมีคนโทรมาตอนกำลังเล่นเกมเนาะ กำลังอัดคลิปแบบเนี้ย เฮ้ย โทรมาอีกแล้วอะไรแบบนี้ มันจะอารมณ์แบบ สวิงนิดนึง นะ ต้องกดตัดไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้อง ต้องดำเนินเนื้อเรื่องนะ ดำเนินเกมให้มันสำเร็จเสร็จสิ้นไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยคุยอะไรแบบนี้ หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วทุกคน หกสิบแปด แล้ว จะก้าวเข้าสู่ เจ็ดสิบ แล้วตอนนี้ เจ็ดสิบ แล้วนะ แล้วนำมาอย่างไกลครับ สองเท่าอ่ะ เกือบสองเท่าอ่ะ ถ้าเจ็ดสิบแปดก็สองเท่าอ่ะ เอาเซ่มา เฮ้ย สองเท่าแล้ว เฮ้ย จริงๆมันหกสิบแปดใช่ป่ะ หกสิบแปด สองเท่า <laughs> ตกเลข โอเค ทุกคนน่าจะชนะนะแบบนี้ ถ้ามันไม่ตีตื้นนะ ถ้าฝั่งตรงข้ามไม่ตีตื้นอย่างไวนะ มา มานี่แม็ก นี่แน่ นะครับ เราต้องเป็นอลิสที่ปกป้องเพื่อนๆ ต้องปกป้องเพื่อนๆ นะ นี่ นอกจากนั้นเรายังช่วยให้แบบเพื่อนเดินคล่องขึ้นด้วยนะ ทำให้ฝั่งตรงข้ามแบบเดินช้าลง ทำให้โดนดึงง่ายขึ้นนะครับ เก้าสิบสี่ แล้วทุกคน นับถอยหลังได้เลย อีกห้า อีกสี่ สาม สอง หนึ่ง และ ศูนย์ โอเคครับ ชนะ ใครได้ เอ็ม วี พี อ่ะ ขอดูแค่ เอ็ม วี พี พอ และคนที่ได้ เอ็ม วี พี ก็คือเธอได้อาฉันเองเหรอ โอเคทุกคนก็คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะ บายบาย ได้ เอ็ม วี พี ด้วยเว้ย
บอกตัวเองไว้ว่าฉันจะไม่ท้อและฉันจะสู้ต่อจนกว่าฉันจะไม่ไหว จะเก็บทุกคำดูถูกเปลี่ยนเป็นแรงบันดาลใจและฉันจะทำให้พวกนั้นได้รู้ว่าฉันนั้นก็ทำได้